ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
จนอะไรหรือรวยอะไร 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 เมื่อไรจะรู้สักทีนะว่ามีมาก
เนี่ยโหต้นกล้วยเบ้อเร่อเบ้อเร่อนะมีลูกก็นั่นนะมีลูกก็ มีลูกมีปลี กล้วยน้ำว้านี่แหละแต่ดินมันดีเพราะว่าเราโอ้โหอินทรีย์วัตถุเพียบ ต้นใหญ่กล้วยน้ำว้าเลยต้นท่วมหัวท่วมหัวอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่มีไม่มีโอ้โห ปุ๋ยดีปุ๋ยดีอ่ะเนี่ยมะละกอยังงามเลยเนี่ย <laughs> แทรกอยู่ในนี้อย่างเงี้ย อ่าใช่เขามีเครือของเขานั่นนะดูเอามันจะมีหลายเครืออยู่ตาดีได้ตาร้ายไม่ไม่เห็น ตาดีได้ตาไม่ดีไม่เห็นนี่เราจะมาเอาลูกกล้วยได้เยอะเราเห็นแหล่งแล้วนะเนี่ยนี่ลูกกล้วยมันจะต้องแยกออกไป ต้นกล้วยเนี่ยถ้ามันขึ้นหลายต้น มันมันจะไม่โตมันจะแย่งอาหารกันถ้ามืออาชีพเขาเหลือไว้ต้นเดียว มืออาชีพเขาเหลือไว้ต้นเดียวเลยนะ เอออย่างเงี้ยนอกนั้นเขาแบ่งเขาตัดทิ้งหรือไม่เขาก็แบ่งไปปลูก เขาใจปั้มไงเขาตัดลงเลยตัดทิ้งเลยตัดเป็นปุ๋ยก็ได้นี่ตัดลงเป็นปุ๋ยแต่ว่าเราใจไม่ปั้มขนาดนั้นเราก็ แบ่งไปปลูก อ่าเราไม่ใจปั้ม <laughs> เขากลัวแย่งอาหารกันเขาเหลือไว้ต้นเดียวมืออาชีพเหลือไว้ต้นเดียวเขาปลูกห่างกันเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งหรือสองเมตรต้นเดียวต้นเดียวต้นเดียวตรงนั้นคุมไม่ให้มันขึ้นขึ้นมาก็ทำเป็นปุ๋ยนี่ตัดลงเป็นปุ๋ยได้หมดอะแต่ว่าเราเรายังเราจะแบ่งไป เรายอมกินไอ้ลูกเล็กๆหน่อย <laughs> เอาไปปลูกมันยังน้อยอยู่ ตอนนี้ได้เยอะได้ใหญ่ก็แบกไหวไหมเท่านั้นเองโอ้ยใหญ่น่ะยิ่งงามเร็วแต่ว่า
มันแยกออกมาเอง
แบก แบกไหวหรือเปล่าเท่านั้นเอง โอ้เนี่ยมันดินดีมากเขาเขาขึ้นให้เราเยอะดีเลย อืม น้ำไม่ถึงแต่ความชุ่มชื้นได้มันอะไรได้ อ่าเนี่ยมันมีหญ้าเยอะมีอินทรีย์วัตถุเยอะมันเลยงามพุ่งเลย เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยอ่ะอินทรีย์วัตถุขึ้นเยอะแยะเลยเนี่ย อินทรีย์วัตถุเยอะแยะเนี่ยต้นกล้วยงามเลยสวย ฮะ
ข้างในมีสองเครือค่ะ
เออตาดี ตาดีได้ตาดีเห็นตาตาไม่ดีไม่เห็น นะมันจะค่อยๆมีเครือขึ้นไปเรื่อยๆใช้ได้ขนาดนี้ใช้ได้ใช้ได้เลยอ่าอ่า โอ้เนี่ยเป็น อันนี้จะเป็นแหล่งพันธุ์ของเรา เออนี่ไง <laughs> นี่เป็นแหล่งพันธุ์กล้วยเราเป็นแหล่งเอาไว้กินด้วยเป็นแหล่งพันธุ์ด้วย เอาไว้กินด้วยเป็นแหล่งพันธุ์ด้วย ไว้กินด้วยเป็นแหล่งพันธุ์ด้วย ต้นกล้วยเราโหเพียบ แต่ก่อนปลูกไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้โอ้โหน่าเชิดหน้าชูตาแต่ละอย่าง อ่า ใช่ดินดีตอนเรามาถางก็ได้แต่น้ำมันตอนนั้นน้ำมันยังขาดไง พอเราจัดการน้ำได้เนี่ยมันจบทั้งหมดเลย ดูต้นกล้วยนวลเบลอเบล่าเลยเบลอเบล่า กล้วยนวลเรางามดีเชียว เดี๋ยวมาแต่งให้เป็นรีสอร์ทสวยๆเป็นลำดับลำดับเลยเนี่ย <laughs> รู้วิธีการแล้ว โอ้ปีเบลอเลยกล้วยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้กล้วยอะไรใหญ่มาก เออ กล้วยใหญ่มาก ไม่รู้เป็นน้ำว้าหรือเป็นไอ้กล้วยอันนั้นด้วย พาโลป่ะไม่รู้ อืมต้นใหญ่ใหญ่ แถวนี้ได้พันกล้วยแล้ว โอ้โหนั่นน่ะใหญ่ โอ้ยพาโลแน่นอนแต่ตอนนั้นน่ะอันนี้ในพาโลแน่ๆเนี่ยกล้วยพาโล ไอ้ไอ้นี่ไม่แน่ไป
โอ้กล้วยอ้วนมากเลยค่ะ
พาโลต้นว่า
สวยมากเลย
พาโลพาโล อ่าลูกสี่เหลี่ยม อ่านั่นข้างในเนี่ยตรงไหนไม่รู้เห็นต้นนึง โอ้นั่นน่ะกำลังขึ้นเนี่ยเนี่ยลูกกำลังโต กล้วยพาโลกล้วยพาโล นั่นน่ะต้นนั้นน่ะใหญ่สุดนะต้นนั้นใหญ่สุดเลยนะใหญ่ กล้วยพาโลนี่ได้พันแล้ว
ใหญ่จนเออ
อ่า
จนล้มเลย
อ่า ได้พันกล้วยน้ำว้ากล้วยพาโลเดี๋ยวขยายขยายไป ต่อไปเรามีผลไม้กินแล้วเรา <laughs> ไม่อดตายไม่อดตาย <laughs> มีผลไม้กินไม่อดตาย
พริก มะเขือขิงข่าตาไคร้ เราไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดเก็บมาใส่ถาดเอาไว้กินเอาไว้กิน
เจริญธรรมค่ะ มนมั่นแสงธรรมค่ะ
เริญธรรมค่ะ น้องค่ะ แก้วของพุทธค่ะ
ค่ะ กำลังทำภารกิจอะไรกันคะ
ช่วยกัน ช่วยกันล้างผัก เก็บผักมาทำอาหารนะคะ ให้พี่น้องเราทำอาหารสำหรับพี่น้องเราอะนะคะ
อันนี้ได้ผักอะไรมากันเหรอคะ
อันนี้ก็มีมีบรอกโคลี่หรือคะน้าไม่รู้นะ
แปลงไหนคะอันนี้
แปลงเนี่ยค่ะ แปลงผาสุกจ้ะ
แปลงผาสุก
ใช่ค่ะ
ใบใหญ่มากเลยเนาะ
ใบใหญ่แล้วก็สดดีด้วยค่ะกรอบกรอบกรอบ
ค่ะ แล้วแป อันนี้ล่ะคะ
อันนี้มังกรหยกค่ะก๊วยเจ๋งค่ะ
ตอน แปลงเดียวกันไหมคะ
อันนี้แปลงผาสุกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีผักไอ้นี่อีกนะคะ
เออ
คาดหัวแหวนค่ะ
คาดหัวแหวนนะคะ
คาดหัวแหวน
อันนี้เช่นเดียวกันนะคะ
เอ๊ะ อันนี้คาดหัวแหวนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ปืนนกไส้
ค่ะ
อันนี้ธรรมชาติปลูกให้ค่ะ แล้วก็ผัก
อะไร
อันนี้ผักพาย
พาย
ผักพาย
ค่ะ
อันนี้เขาก็เกิดเองเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
กำลังงามเลยค่ะยอดอ่อนๆ
อันนี้เท่าที่ดูอยู่มีประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด ชนิดค่ะ เป็นไงคะชีวิตการเก็บผักแล้วก็มาบริโภคผักสดๆแบบนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้าง
ก็ผาสุกดีค่ะ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขจากการที่ได้ทำให้พี่น้องเรานะคะ ได้บริโภคได้กินได้ใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไร้สารพิษจริงๆค่ะ จากการทำกสิกรรมไร้สารพิษโดยการนำพาของท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนนะคะ ก็พี่น้องเราทุกคนในชุมชนร่วมมือกันในทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ค่ะ ความผาสุกที่มั่นคงและแท้จริงค่ะ
หลบไม่ทัน อ่า แล้ว แล้วน้องล่ะคะ ยังไง
จะบอกว่า
<laughs>
เอ่อ หนึ่งได้ฝึกตัวเองเลยค่ะ ได้เต็มๆเลย อากาศเย็นอย่างเงี้ย โอ้โห แบบทั้งหมอกทั้งอะไร แล้วต้องไปเก็บผักยามเช้าอะค่ะ มันก็ได้ต่อสู้ความหนาวเย็น และเราก็ได้มาสู้ตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าตั้งใจมาสู้ ใช่ ความเย็น แล้วเย็นกระแทกค่ะ ก็น้ำหูน้ำตามันก็ไหล น้ำมูกก็ไหลอะไรเงี้ย ก็ อ๋อ แล้วก็แบบประมาณว่าได้ต่อสู้ว่า คือเราเลี่ยงไม่ได้ใช่ปะ เราต้องอยู่อะ แล้วเราจะอยู่ยังไงแบบ อยู่แบบพ้นทุกข์หรืออยู่แบบยิ่งอยู่ยิ่งทุกข์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนความคิดของเราค่ะ อันดับแรกเลย ก็คือต้องกล้าค่ะ ไม่กลัวค่ะ ก็คือยังไงเราก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว เพราะเราต้องอยู่ตรงนี้ พอใจเราไม่กลัวค่ะ ร่างกายเขาก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ทีนี้พอเรายอมรับกับสิ่งที่เป็นได้อะค่ะ ชีวิตเราก็เรียบง่ายสบายค่ะ ก็คือเรียบง่ายสไตล์พวธเลยค่ะ คือฝึกมาเป็นคนวรรณะเก้า อยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายไม่สะสมก็คือเป็นคนที่มาง่ายๆค่ะ เมื่อก่อนมันเยอะเรื่องมากเนาะ มันก็มีแต่ความยุ่งยากทุกข์กายทุกข์ใจเรื่องร้าย แต่พอเรามาฝึกอยู่แบบเรียบง่าย ไม่ต้องเยอะชีวิตมีน้อยๆก็พออย่างเงี้ยค่ะ มันเห็นถึงความมั่นคงของจิตวิญญาณแล้วก็ผาสุกค่ะ ก็อยู่แบบพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวท
ง่ายสไตล์พวทกสิกรรมไร้สารพิษ
ทำไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกเย้ สาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะอันนี้นะคะพี่น้องทั้งสองท่านนะคะก็บำเพ็ญในฐานกสิกรรมเป็นหลักแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ
อืม
อันนี้อยู่ในขั้นตอนเก็บมาล้างเพื่อจะขึ้นให้เรารับประทานอาหาร
ล้างค่ะ อือฮึ
ในมื้อหลักของเรากันนะคะค่ะนี่ก็ต้องอนุโมทนากับทั้งสองท่านแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะคะ
ประกอบอาหาร
มาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพระและจอบเสียม มาปลูกยำทำเนียมเตรียมไถไร่นาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนรวมกัน
ค่ะเจริญธรรมดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะวันนี้ป้าแขกกับป้าเอียดนะคะ ตัดผักแต่เช้านะคะจะส่งขึ้นไปบนดอยฟ้านะคะภาพด้านหลังนะคะพอดีเราขาดบุคลากรในการถ่ายก็เนี่ยค่ะถ่ายเองภาพอาจจะไม่สวยนะคะก็ แจ้งพี่น้องให้ทราบนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีผักอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะผักวันนี้นะคะ วันนี้เป็นกลุ่มผักสลัดนะคะผสมผสานบางอันเราก็ตัดทั้งต้นบางอันแล้วก็เอาแต่กลีบล่างที่เขาแข็งแรงนะคะอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยฟิลเล่ เลสคอรอนนะคะฮ่องเต้ นะคะพิสุระนะคะหรือวาซาบิญี่ปุ่นนะคะ อยู่ในพอดีภาชนะแล้วก็นั่นอันนี้ก็จะเป็น green oak red oak นะคะ ผสมผสานกันนะคะหลายหลายตัวนะคะ แล้วก็วันนี้ป้าแขกลองตัดพิสุระใหม่นะคะ แบบตัดแบบขึ้นช่ายผักชีเลยนะคะให้เขาแตกยอดนะคะส่วนอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของ ไผ่ทางอากาศนะคะคือใบฮ่องเต้นะคะเนี่ยดูจากตรงนี้นะคะแต่เขาสะอาดแข็งแรงค่ะ เราก็เอาต้นเขาไว้นะคะแล้วเอาใบมาล้างนะคะ แล้วก็ green oak แข็งแรงมากนะคะเดกรอนและอันนี้ตะกร้านี้นะคะขอนำเสนอนะคะ ก็คือเนืองแน่นไปด้วยฮ่องเต้อ่อนๆนะคะบางอันเป็นต้นเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดู นะคะ เป็นเป็นขนาดนี้นะคะ ฮ่องเต้ของเรานะคะ กรอบแค่จับนี่ก็กรอบแล้วก็ไม่ไม่กล้าจับเขา นะคะแล้วก็ราชินีแห่งผักนะคะคือมิสเคลของเรานะคะ นะคะแล้วก็พิสุนะของเราวันนี้เราตัดได้เยอะ นะคะตัดได้เยอะอยู่นะคะนี่ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงผักนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็วันละเล็กวันละน้อยนะคะ อ่า อย่างน้อยก็เป็นทั้งอาหารตาอาหารใจนะทำให้เรามีพลัง ในการที่เราจะทำกสิกรรมไร้สารพิษต่อไปค่ะและผักชุดนี้ทั้งหมดจะส่งขึ้นดอยฟ้าเป็นระยะระยะนะคะ สองวันบ้าง เอ่อเราก็ต้องคอยดูผักนะคะผสมผสานกับพี่น้องด้านบนที่บำเพ็ญอยู่นะคะก็แบ่งแบ่งปันกันออกไปนะคะก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ เช้าวันที่ เก้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง ความพอเพียง
กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกวันนี้ที่ภูผาฟ้าน้ำพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์ปวท เข้ามาร่วมกันเอาแหนแดงนะครับปุ๋ยที่เรามีอยู่ในพื้นที่มาใส่ในแปลงพืชผักนาแปลงเล็กในนาแปลงใหญ่นะครับ วันนี้เราก็มาร่วมกันแดดกำลังดีอากาศกำลังสบายที่ภูผาฟ้าน้ำนะครับพี่น้องกำลังร่วมไม้ร่วมมือกันขนปุ๋ยแหนแดงนะครับจากแปลงวิริยะ จากการที่เราได้หารือการพูดคุยกันเอาข้อมูลให้กันตอนเช้าทีแรกเนาะเราจะไปลงแปลง วิริยะเพื่อปรับแปลงที่เราได้ปรับไว้แล้วแต่ยังไม่เสร็จดีนะครับก็ได้ให้ข้อมูลว่าตรงแปลงสันโดษเนี่ยเราได้ปลูกพืชผักไว้ ก็ พอน้ำแห้งเนาะแดดน้ำไม่พอหมอกก็จะแข็งเลยทีนี้เราก็จะใช้แหนแดงนี่แหละครับหรือว่าอินทรีย์วัตถุอย่างอื่นก็ได้ถ้าเรามีในพื้นที่อย่างเช่นฟางหรือเศษอ่าหญ้าเศษอะไรต่างๆเพื่อคลุมแปลงรักษาความชื้นไว้เราก็จะใช้น้ำน้อยลงนะครับหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแหนแดงเพื่อคลุมดินและเป็นพืชอ่าเป็นปุ๋ยด้วยที่เป็นสันโดษบนนะครับวันนี้พี่น้องประมาณเก้าท่านถึงสิบท่านนะครับได้มาช่วยกันที่แปลงสันโดษกลางได้หารือกันว่ามีพืชที่เราได้ปลูกไว้แล้วบางส่วนนะครับที่ปีตั้งกระเทียมพืชผักกวางตุ้งและก็พืชผักต่างๆเราจะเอาแหนมาเป็นปุ๋ยแล้วก็คลุมดินที่แปลงสันโดษกลางนะครับเดี๋ยวเราตามไปติดตามกันนะครับพี่น้องก็จะช่วยกันคนละไม้ละมือส่วนหนึ่งก็มีบางท่านเดินมานะครับเดินมาดูพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราได้ปลูกไว้ จากแปลง สันโดษบนเมื่อกี้ก็เดินลงมานะครับแหนแดงเข้ามีอยู่ในพื้นที่นะครับมาคลุมแปลงเป็นตั้งคลุมแปลงให้ความชื้นความเก็บอุณหภูมิเป็นและเป็นปุ๋ยด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจในการทำกิจกรรมการงานขวนขวายกิจใจน้อยของเพื่อนสาธมิกอันใดที่เราทำได้แล้วก็ล้างความไม่ชอบใจหรือความยึดมั่นถือมั่นในใจออกไปนะครับเท่าที่เราจะทำได้การกินใช้อาศัยร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันทำการกิจกรรมการงานไปด้วยแล้วก็อ่านภาษาล้างกิเลสกันไปด้วยมีกิเลสอะไรตรงไหนขี้เกียจขี้คร้านไม่พอใจไม่ชอบใจตรงไหนก็ ล้างกิเลสกันไปแล้วก็ทำกุศลกันไปนะครับเป็นญาณข้อที่ห้าของชีวิตที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์นะครับก็คือญาณข้อที่ห้าขวนขวายกิจใหญ่น้อยของเพื่อนสาธรรมิกพร้อมทั้งเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานะครับกสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก พึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวท เจริญธรรมสำนึกดีครับ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้
อะไรหรือรวยอะไร